ทุกวันนี้เรื่องสุขภาพการรักษารูปร่างกำลังเป็นที่นิยม มีหลากหลายเทคนิควิธีที่จะช่วยให้เราลดความอ้วนได้ ไม่ว่าจะด้วยการเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการทานอาหารเสริมลดน้ำหนัก ที่กำลังแพร่หลายอยู่ในขณะนี้ หากแต่อาหารเสริมเหล่านั้นเปรียบเสมือนดาบสองคมที่อาจจะทำให้เราสวย ผอมได้อย่างง่ายได้ แต่กลับทิ้งสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายกับเราเอาไว้ ดังนั้นก่อนที่เราคิดจะพึ่งอาหารเสริมเหล่านี้ ก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อนนะคะ อาหารเสริมลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะอาหารจำพวกถั่วขาว สารสกัดจากตะบองเพชรที่ไปช่วยดักจับไขมัน ไม่เป็นการลดน้ำหนักที่เป็นอันตราย แต่จะดักจับไขมันแล้วให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม กินได้น้อยลง เมื่อกินได้น้อยลง แล้วน้ำหนักเราก็จะลดลงตามไปด้วย พร้อมดึงไขมันที่ไม่ใช้ออกมาให้หมด ในรูปแบบของเหงื่อและการขับถ่าย ทั้งในรูปแบบของเครื่องดื่มและอีกหลากหลายแล้วแต่ความคิดของผู้ผลิต แต่รู้หรือไม่ว่าอาหารเสริมนั้น ถ้าไม่ได้มาตรฐาน และรับประทานผิดวิธี จะทำให้เกิดโทษตามมามากมาย โทษของอาหารเสริมลดน้ำหนัก หนึ่ง ถ้ารับประทานมากเกินไป ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย สอง ทำให้ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว สาม มีอาการเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง สี่ ถ้ารับประทานมากเกินไป ทำให้เกิดการสะสมของสารเคมี ห้า ทำให้เป็นโรคมะเร็งได้ และถ้าอาหารเสริมที่ผลิตนั้นไม่ได้รับมาตรฐาน อาจเกิดอันตรายต่อร่างกายและรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นหากเราคิดจะพึ่งอาหารเสริมลดน้ำหนักแบบนี้แล้ว ก็ควรจะศึกษาข้อมูล ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ทางที่ดีการใช้วิธีธรรมชาตินั้นยืนยาวและไม่เป็นอันตรายดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เน้นกากใย รวมไปถึงการหมั่นออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ เพียงเท่านี้ก็ทำให้เราผอมได้ แล้วยังปลอดภัยอีกด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ